สวัสดีและยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องคุณรตีค่ะ ช่วงนี้ยังอยู่ในรายการเที่ยวและกินทั่วไทยไปกับคุณรตีนะคะ วันนี้คุณรตีจะพาไปทำความรู้จักกับชายหาดบางเสร่ว่าชายหาดแห่งนี้ตั้งอยู่ที่ไหนเดินทางไปยังไง เมื่อไปแล้วมีกิจกรรมอะไรให้ทำได้บ้าง และมีที่พักที่กินที่เที่ยวน่าสนใจมากน้อยขนาดไหน เดี๋ยวตามคุณรตีไปฟังเลยค่ะว่าเป็นยังไง หาดบางเสร่ตั้งอยู่ที่บ้านบางเสร่ตำบลบางเสร่อำเภอสัตหีบจังหวัดชลบุรีค่ะ เป็นทะเลที่ใกล้กรุงเทพนะคะ ซึ่งปัจจุบันได้ถูกพัฒนาจนมีความสวยงาม จึงทำให้มีนักท่องเที่ยวบางส่วนเข้ามาพักผ่อน เพื่อหลีกเลี่ยงความแออัดของหาดพัทยาและหาดจอมเทียน เนื่องจากเป็นชายหาดที่เงียบสงบ มีความเป็นส่วนตัวสูง และยังเป็นแหล่งร้านอาหารทะเลที่สดใหม่ ในราคาที่ถูกกว่าในเมืองพัทยาและหาดจอมเทียนด้วยค่ะ เนื่องจากที่แห่งนี้เป็นหมู่บ้านชาวประมงค่ะ ซึ่งตัวหาดบางเสร่ตั้งอยู่ระหว่างสัตหีบและหาดจอมเทียนค่ะ เป็นชายหาดติดถนนที่มีธรรมชาติสวยงามบรรยากาศเงียบสงบ เป็นหาดทรายหยาบๆสีน้ำตาลออกแดงนะคะ ทอดยาวประมาณ 1.5 กิโลเมตร มีความกว้างไม่มากนัก น้ำทะเลใสสะอาดพอสมควรค่ะ มีระดับน้ำไม่ลึกมาก และคลื่นทะเลก็ไม่แรงค่ะ เด็กๆก็สามารถลงเล่นน้ำได้อย่างปลอดภัย หรือทำกิจกรรมทางน้ำเช่น เล่นบานาน่าโบ๊ท เจ็ตสกี ระหว่างทางลงหาดทรายจะมีแนวเขื่อนหิน เพื่อกันคลื่นกระทบฝั่ง บนแนวหินร่มรื่นด้วยต้นมะพร้าวยาวตลอดชายหาดเลยค่ะ เหมาะแก่การปูเสื่อนั่งชมวิวรับลม ทานอาหารริมทะเล ส่วนฝั่งตรงข้ามชายหาดมีร้านอาหารริมถนน มีสวนสาธารณะ และอนุสาวรีย์กรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์ บิดาของทหารเรือไทยด้วยค่ะ ให้ท่านที่มาท่องเที่ยวหรือท่านที่ผ่านไปผ่านมาได้สักการะกราบไหว้ขอพรนะคะ และสุดปลายหาดทางซ้ายมือจะเป็นหมู่บ้านชาวประมง มีสะพานปลาที่เป็นท่าเทียบเรือของชาวเรือประมง เป็นจุดที่มีร้านอาหารทะเลอยู่หลายร้าน และบ้านพักริมทะเล และบริเวณนี้มีถนนคนเดินด้วยนะคะ ที่จัดทุกวันอาทิตย์ของต้นเดือนค่ะ กิจกรรมต่างๆ เมื่อเรามาเที่ยวชายหาดบางเสร่ก็เช่น เล่นน้ำทะเล เล่นบานาน่าโบ๊ท พายเรือคายัก หรือนั่งเรือออกไปตกปลาในทะเล หรือนั่งรับประทานอาหารริมทะเล ชมวิวชมพระอาทิตย์ลับขอบฟ้าที่แสนจะโรแมนติกด้วยค่ะ และเมื่อเรามาที่ชายหาดบางเสร่นะคะ ก็มีสิ่งอำนวยความสะดวกครบครันเลยค่ะ มีที่จอดรถริมชายหาด มีเตียงผ้าใบหรือเสื่อให้เช่าด้วย มีร้านขายอาหาร มีห้องน้ำห้องอาบน้ำจืดบริการนะคะ มีร้านเช่าเรือออกไปตกปลาทะเล ร้านห่วงยาง หรือร้านเช่าเรือคายักด้วยค่ะ ส่วนเรื่องที่พักเมื่อเราไปเที่ยวบางเสร่ก็มีที่พักหลากหลายรูปแบบให้เราเลือกสรรนะคะ อาจจะเป็นบ้านเป็นหลัง หรือเป็นโฮมสเตย์หรือเป็นโรงแรมตั้งแต่โรงแรมเล็กๆ
Ja.
ไปจนกระทั่งถึงโรงแรมใหญ่ ๆ หรือโรงแรมที่ไม่มีชายหาด โรงแรมไม่ได้ติดทะเล แล้วก็โรงแรมที่มีชายหาดส่วนตัว หรือโรงแรมติดทะเล มีให้เลือกสรรทุกรูปแบบ รวมไปถึงบ้านพักของสวัสดิการทหารเรือที่อยู่ภายในศูนย์ฝึกทหารใหม่ด้วยนะคะ ก็เลือกเอาชอบแบบไหนก็เลือกพักตามนั้นนะคะ ส่วนร้านอาหารและร้านกาแฟก็มีหลากหลายสไตล์ให้เลือกสรรค่ะ โดยเฉพาะร้านอาหารทะเลสดๆนะคะ เรียกได้เลยว่าถ้ามาบางเสร่เนี่ยจะได้รับประทานอาหารทะเลสดๆเลยทีเดียว เพราะตรงนี้เขามีหมู่บ้านชาวประมงมีสะพานปลานะคะ ถ้าเราขับรถตามถนนเลียบชายหาดบางเสร่ไปเรื่อยๆนะคะ จนกระทั่งเลยสวนสาธารณะไป ทางด้านขวามือที่ติดทะเลก็จะเห็นมีร้านอาหารทะเลตั้งเรียงรายกันอยู่ ขับไปเรื่อยๆจนกระทั่งถึงสะพานปลา ก็จะมีร้านอาหารทะเลอยู่ภายในบริเวณสะพานปลาเช่นกันนะคะ ก็มีอาหารทะเลสดๆใหม่ๆให้พวกเราได้เลือกรับประทาน หรือจะขับเลยไปเรื่อยๆนะคะ ตามหมู่บ้านชาวประมงที่เป็นเขตที่ชาวบ้านอาศัยอยู่นะคะ ก็จะมีร้านอาหาร เช่นร้านอาหารเรือนทะเล หรือถัดไปก็จะเป็นโรงแรมเคปบางเสร่ก็จะเป็นร้านกาแฟเคปเพียคาเฟ่ซึ่งชมวิวทิวทัศน์ชมพระอาทิตย์ลับขอบฟ้านี่สวยงามมากเลยทีเดียวนะคะ หรือถ้าจะขับเลยเข้าไปภายในเขต ศูนย์ฝึกทหารใหม่ ก็จะมีร้านอาหารที่เป็นสวัสดิการของทหารเรือนะคะ ในโรงเรียนชุมพลทหารเรือตรงนั้น แล้วก็มีร้านกาแฟชื่อคาเฟ่มหารอยู่ในบริเวณเดียวกันนะคะ อันนั้นก็วิวทิวทัศน์เนี่ย วิวหลักล้านจริงๆนะคะ แต่ราคาหลักสิบหลักร้อยเอง ไม่ผิดหวังนะคะสำหรับเรื่องร้านกาแฟและร้านอาหาร มีเยอะแยะมากมายให้เลือกสรรเมื่อไปเที่ยวที่บางเสร่ค่ะ หรือถ้าใครที่มาเที่ยวเป็นหมู่คณะใหญ่หรือเป็นครอบครัวใหญ่นะคะ เช่าบังกะโลหรือเช่าบ้านพักเป็นหลังอยู่ที่สามารถประกอบอาหารรับประทานเองได้ ก็สามารถไปซื้ออาหารทะเลสดๆได้จากร้านขายอาหารทะเลสดภายในตัวตลาดบางเสร่นะคะ หรือถ้าตอนบ่ายๆตอนเกือบจะค่ำนี้นะคะ ก็ไปที่ตลาดไนท์บางเสร่หรือตลาดค่ำของบางเสร่ ที่ตลาดแห่งนี้ก็มีอาหารทั้งอาหารสุกปรุงสุกแล้ว แล้วก็เครื่องดื่มหรือผลไม้ต่างๆ มีให้เลือกสรรเยอะแยะมากมาย แล้วก็มีอาหารทะเลสดๆด้วยเช่นกันนะคะ ส่วนใครที่อยากนั่งชิลๆหาอะไรดื่มเย็นๆ นั่งชมวิวทะเลรับลมทะเลเย็นๆ ชมพระอาทิตย์ลับขอบฟ้าที่แสนจะโรแมนติก ก็สามารถเลือกนั่งได้ตามร้านอาหารตามบาร์ที่ตั้งเรียงรายอยู่บนถนนเลียบชายหาดบางเสร่นะคะ หรือจะไปนั่งที่ร้านอาหารที่เขาอยู่ติดทะเลนี่นะคะ หรือโรงแรมนะคะ บางโรงแรมเขาจะมีชายหาดส่วนตัวเขาจะมีสระว่ายน้ำของโรงแรมที่อยู่ติดกับชายหาดเลย
Yeah, getting dark.
เราก็สามารถนั่งชิลนั่งดื่มนั่งชมพระอาทิตย์ลับขอบฟ้าที่แสนจะโรแมนติกได้เช่น เดียวกัน
Someone going out.
นะคะ ชอบแบบไหนเลือกแบบนั้นค่ะ เพราะว่าที่บางเสร่มีหลากหลายสไตล์ให้ เลือกสรรค่ะ
Maybe we can make a nice with
การเดินทางไปชายหาดบางเสร่ก็ไม่ยุ่งยากค่ะ
Yeah.
ถ้าเราเดินทางมาจากฝั่งทางกรุงเทพนะคะ
Too
หรือจากทางพัทยา ขับรถตามถนนสุขุมวิทหมายเลข3มาเรื่อยๆค่ะ ให้สังเกตด้านซ้ายมือจะเป็นสวนนงนุช หลังจากผ่านทางเข้าสวนนงนุชมาแล้วให้สังเกตทางด้านขวามือนะคะ จะมีป้ายบอกว่าชายหาดบางเสร่ ถ้าเลี้ยวขวาลงไปไม่ได้ในตอนนั้นก็คือให้ขับรถชิดขวาไว้ก่อน จนกระทั่งเจอทางยูเทิร์นหรือทางกลับรถ ก็ให้กลับรถขึ้นมาตรงป้ายที่เราเห็นว่าเป็นชายหาดบางเสร่ แล้วก็เลี้ยวลงไปที่ชายหาดบางเสร่ได้เลยนะคะ หรือถ้าเราขับรถมาจากทางด้านฝั่งอำเภอสัตหีบ มุ่งหน้าไปทางพัทยา ก็ให้สังเกตว่าเมื่อเราขับรถผ่านโรงเรียนชุมพลทหารเรือหรือศูนย์ฝึกทหารใหม่ แล้วก็ถึงบ้านบางเสร่ ให้สังเกตป้ายนะคะว่าชายหาดบางเสร่ แล้วก็เลี้ยวซ้ายขับตามป้ายนั้นไป ก็จะไปเจอชายหาดบางเสร่เลยค่ะ ไม่ยุ่งยากนะคะ ไม่สลับซับซ้อนไม่หลงแน่ค่ะ ในการเดินทางไปชายหาดบางเสร่นะคะ คุณรตีก็หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์กับหลายๆท่าน โดยเฉพาะท่านที่กำลังมองหาสถานที่ท่องเที่ยวแบบเงียบสงบเป็นส่วนตัวไม่พลุกพล่านไม่วุ่นวายอะไรประมาณนี้ ชายหาดบางเสร่ก็เป็นอีกช้อยหนึ่งที่น่าสนใจนะคะ เมื่อมาเที่ยวชายหาดบางเสร่แล้วก็สามารถไปท่องเที่ยวในสถานที่ท่องเที่ยวอื่นๆได้ในบริเวณใกล้เคียง ก็มีหลายที่ที่น่าสนใจอีกเช่นกันค่ะ และเรื่องที่พักเรื่องอาหารการกินอาหารทะเลอะไรประมาณนี้ราคาก็จะไม่สูงมากมายนักค่ะ คุณรตีก็ขอขอบคุณทุกแรงใจที่มอบให้แก่คุณรตีมาตลอดนะคะ ถ้าเห็นว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์ออกไปให้เพื่อนฝูงญาติพี่น้องของเราหรือคนที่รู้จักเราได้ รับรู้รับทราบด้วยนะคะ จะเป็นพระคุณยิ่งค่ะ ตอนนี้คุณรตีขอลาไปก่อนด้วยวิวและบรรยากาศของพระอาทิตย์ลับขอบฟ้าที่แสนจะโรแมนติกที่ชายหาดบางเสร่ชมไปพร้อมๆกันเลยค่ะ และขอโอกาสนี้ลาไปก่อนนะคะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ
Wow. Wow, that's nice.
Yeah,
No, the sun is bright on the other side of the
of the world.
Of the world.